กลับสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพครับหมู่ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO เนาะทุกคน คือมื้อนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี ฮู้ว่า เพลเซเอเดี๋ยวนี้นี่อยู่ประเทศจีนเนาะทุกคน อยู่ประเทศจีนอยู่เฮือนญาติพี่น้องนี่เลยทุกคน กะคือ เพลเซเอกะอยากลงคลิปเนาะทุกคนแต่ว่าบ่มีสัญญาณเนาะทุกคนแต่ว่า ประมาณหนึ่งนาทีนี้ลงได้เนาะทุกคนแต่ว่าไกลหนึ่งนาทีนี้มันลงบ่ได้เนาะทุกคน เดี๋ยวเพลเซเอก็พยายามอันนั้นเนาะทุกคน คือพยายามเฮ็ดคลิปหนึ่งนาทีเนาะทุกคนถ่ายแล้วก็เออ อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปเฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคน เฮ็ดแบบนี้ไปเนาะสมมุติว่าถ่ายตอนนี้ลงไป อี พี หนึ่งถ่ายตอนหน้าลงไป อี พี สองจะนี่ไปเนาะทุกคน ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคน เบิ่งชมไปนำกันเนาะทุกคนโอเคทุกคน